รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้ สร้างสรรค์สิ่งดีๆ ครับพี่น้อง สุขใดไหนจะเท่า การทำเกษตร รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้ รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้ รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้ครับ พี่น้อง เชิญติดตามชมทางช่องรวมมิตรฟาร์มวาไรตี้ได้เลยครับ ครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ต่อจาก PE ที่ 1 นะครับ ต้นไม้ผมก็ตัดลงมาแล้วนะครับ ด้วยความยากลำบาก มือไม้เปื่อยหมดเลยครับโดนหนามของ เฟื่องฟ้านะฮะ ไปเราก็จะทำการตัดนะครับ ชำแหละเป็นท่อนๆ ท่านใดที่เคยใช้ ไม้กฤษณาเป็นฟืนนะฮะ จุดไฟทำถ่านทำอะไรนะฮะ รับประกันได้เลยไหม้ดีมากนะครับมัน จุดแล้วติดดีมากเลยครับไม้กฤษณาเนี่ย ไปผมก็จะ ชำแหละ ต้องเก็บกวาดให้เรียบร้อยนะครับพี่น้อง โชค ยังดีที่ฝนไม่ตกเวลาตัดนะครับ ไม่งั้นผม แย่แน่เลย นี่ก็พอได้ร่ม แดด ส่องหลบอยู่ในร่มต้นใต้ต้นไม้นะฮะต้นแคนา กิ่ง ต้นกฤษณานั้นเวลาตัด กิ่งที่มันตายนะครับ มันจะ ตัดยากตรงที่ มันตัดงับกรรไกรไปแล้วมันจะติดกับกรรไกรเลยนะครับ มันไม่หลุด ตัดยากนิดนึงนะครับแต่ไม้เขาไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งนะครับ ผมลองฟันดูแล้วเอามีดฟันดูแล้วฟันง่ายมากเลยนะครับแต่ว่าถ้าใช้กรรไกรไอ ตัวมีด้าม งับเนี่ยมันจะยากเพราะว่ามันจะ ติดไปกับกรรไกรเลยนะครับมันกัดตัดไม่ออก อากาศร้อนมากครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะเก็บกวาดให้สะอาดไปเลยนะครับตรงนี้ ซึ่งสาเหตุหลักๆที่มันตายนะครับผม มองเห็นประเด็นว่า ต้นไม้นี่เดิมทีมันปลูก ในที่ที่มันปลูกมัน รากมัน เดินสะดวกมากเลยนะฮะแล้วก็ไม่เคยมีปรากฏการณ์อย่างนี้นะแต่ก็ทราบดีว่า ถ้าต้นไม้เดิมแล้วเราปลูก ต้นไม้ไว้อะ <coughs> แล้ว เอาดินมาถมเพิ่มเพื่อเพิ่มความสูงอ่ะ พอต้นไม้เขา ปรับสภาพไม่ทัน แล้วเขาก็จะเริ่มใบร่วงแล้วก็ตายในที่สุดนะครับ อันนี้พอผมตัด ออกมาครึ่งหนึ่งแต่รู้สึกว่าช่วงตรงโคนๆนี้มันจะ ยังไม่ตายนะฮะก็เลยตัดแค่ครึ่งเดียวไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นใหม่ไหม นี่ฮะสาเหตุหลักๆเลยก็คือเรา ถมที่ ให้สูงแล้วไปเจอ รากที่มันอยู่ลึกแล้วมันหายใจไม่ได้มันก็เหมือนกับว่า มันไม่มีอากาศนะครับ หรืออีกในหนึ่งก็คือปุ๋ยมันลงไม่ถึงนะครับเพราะว่ามันอยู่ลึกมาก ประมาณสัก เกือบ50 เซนนะครับ มันก็เลย ไม่ได้ปุ๋ยแล้วก็น้ำบางทีน้ำ ดินที่เราเอามาถมนี่มันเป็นดินเหนียวเนาะน้ำมันลงไม่ถึงนะครับ ต่อให้ฝนตกขนาดไหน ต่อให้รดน้ำขนาดไหนมันก็ลงไม่ถึงรากนะครับ เพราะว่าดินเหนียวมันก็จะขังน้ำอยู่แต่หน้าผิวดินนะครับ มันไม่สามารถซึมลงข้างล่างได้ เดี๋ยวนี้คนทำสวนเขาก็เอาทรายผสมนะครับผสมดินร่วน เอาทรายผสมดินร่วนเอามาเทนะครับ เพราะว่าเวลาเราปลูกเรา ขุดเรา ทำอะไรกันแล้วแต่ที่เราจะลงกระถางต้นไม้หรือว่าจะปลูกขนย้ายเนี่ยพวกนี้จะขุดง่ายแล้วก็ น้ำซึมเร็ว แต่ถามว่าทรายมีประโยชน์ตรงไหนตรงที่มันทำให้ดินนะมันไม่จับตัวเป็นก้อนนะครับ คือมันไม่แข็งว่าง่ายเวลาขุดเวลาอะไรไปมันจะขุดง่ายกว่า เนี่ยใกล้เสร็จแล้วนะครับ วันนี้ก็ทำคนเดียวนะครับสบายๆวันหยุด มือผมมีแต่หนามปักเลยนะครับตอนนี้ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ กราบขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้นะครับ สุดท้ายคลิปนี้ก็ เสร็จที่เรียบร้อยนะครับ ใส่ถุงเป็นว่าอันเสร็จนะครับเก็บกวาดเรียบร้อยสะอาดสะอ้านมีผู้ช่วยไม่ช่วยนะครับ วันนี้ต้องรีบไปทำธุระนะครับเพราะว่าคุณแม่ยายอยู่โรงพยาบาลนะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็รวมมิตรฟาร์มก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับที่ติดตามชมทางช่อง YouTube รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้นะครับ เรียบร้อยครับต้นกฤษณาผมจัดการสักเกลี้ยงแล้วนะครับ ต่อไปก็ผมจะเอาขนไปทิ้งนะครับ ครับ กราบสวัสดีครับขอบคุณครับที่ติดตามชม